อันสุนนะที่อยากอยากเพ่นแล้วพี่น้องอ่ะอืมไอ้สุนนะส่วนตัวเสื้อขาวเนี่ยนี่เราได้อยู่เลยพี่น้องนะเพิ่มเติมสุนนะอื่นมั้งแล้ว จึงเราได้อยู่ฮิตหนึ่งพี่น้องนะเสียวหนึ่งอ่าภูมิใจอยู่ว่าเออเรานี่ไม่พลือแล้วนะตามสุนนะนบีอยู่ แต่พอเล่ด้านอื่นๆเลยเรากลับบกพร่องอยู่กับมาก นั่นเลยเพราะนบีก็สั่งไว้แล้วนะบอกเอาไว้แล้วว่าบอกกับภรรยาของแกว่าที่ทำเก่งทำอะไรทำให้มาก อ่ามากเพื่ออะไรเพื่อเพื่อคนข้างๆปะนั่นเลย อ่าบางที่เราทำฮิตหนึ่งเด็กลิ้นมันหอมดูนะพวกข้างๆมันติดใจอยู่ได้ไม่ได้ก็หาให้เพื่อนได้โปรยมั่งอ่าเนี่ย อ่านบีพยายามที่จะ อ่าเนี้ย ตั้งแต่คนในไปสู่คนนอกแต่ถ้าหากว่าเอามาจากนอก นะแต่คนข้างๆอดนี่อันนี้ถือว่าผิดแบบฉบับสุนนะของท่านนบีเหมือนกัน เนี่ยเราทำนูรีที่หนึ่งสมมติพี่น้อง คนข้างๆเคเคนี้ไม่ได้กินพี่น้องแต่โบมาติโดมไกลๆเนาะนะมากินแล้วคนลบกัน อ่าเนี่ยครับ สรุปว่าหลักการทำซอดากอพี่น้องนะก็คือเนี่ยเอาจากตัวเองเอาจากคนภายในโลกโลกอ่าภรรยาทัดไปคนรับใช้ทัดไปกับคนรอบข้าง ถึงถ้าเลื่อเลื่อนั้นกนบีว่าพิจารณาเอาเลย อ่าเนี่ยนะว่าจีให้เคย เนี่ยตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ก็คือเอาจากตัวเรา จากนั้นยังห้ามเป็ดคนไกลคนไกลชิดโลกโลกเมียเมีย ทัดไปกับคนไกล นี่สูตรพี่น้องนะสูตรการ ทำบุญ อ่าคือในหะดีษนะต้องการที่จะสื่อว่าอาระเบียบปฏิบัติเนาะ อ่านบีพยายามที่จะนะเนี้ย ตั้งแต่คนในไปสู่คนนอกแต่ถ้าหากว่าเอามาจากนอก นะแต่คนข้างๆอดนี่อันนี้ถือว่าผิดแบบฉบับสุนนะของท่านนบีเหมือนกัน เนี่ยเราทำนูรีที่หนึ่งสมมติพี่น้อง คนข้างๆเคเคนี้ไม่ได้กินพี่น้องแต่โบมาติโดมไกลๆเนาะนะมากินแล้วคนลบกัน อ่าเนี่ยครับอะไรที่ก็เล่นกันว่านั่นกลิ่นหอมไปถึงไหนนั่นต้องป่าเจกให้ถึงกัน คนเขมันสั่งมาแล้วเนาะเพราะนบีก็สั่งไว้แล้วนะบอกเอาไว้แล้วว่าบอกกับภรรยาของแกว่าที่ทำเก่งทำอะไรทำให้มาก อ่ามากเพื่ออะไรเพื่อเพื่อคนข้างๆปะนั่นเลย อ่าบางที่เราทำฮิตหนึ่งเด็กลิ้นมันหอมดูนะพวกข้างๆมันติดใจอยู่ ได้ไม่ได้ก็หาให้เพื่อนได้โปรยมั่งอ่าเนี่ย อันสุนนะที่อยากอยากเพ่นแล้วพี่น้องอ่ะอืมไอ้สุนนะส่วนตัวเสื้อขาวเนี่ยนี่เราได้อยู่เลยพี่น้องนะเพิ่มเติมสุนนะอื่นมั่งแล้ว บางคนว่ามาอาจารย์ถือสุนนะนี่อยู่สุนนะหนึ่งแล้ว แต่ว่าสุนนะของนบีพี่น้องมันมากนั้นนี่ อ่ามันมาก ถ้าพี่น้องคิดเล่นน่ะเนี่ยนะท่านยันตั้งแต่ระบบครอบครัวไปสังคมไปทุก ทุกทุก ทุกด้านว่านั่นแหละนะนบีได้ทำไว้หมดนะทุกทุกด้าน ซึ่งเราได้อยู่ฮิตหนึ่งพี่น้องนะเสียวหนึ่งอ่าภูมิใจอยู่ว่าเออเรานี่ไม่พลือเลวนะตามสุนนะนบีอยู่ แต่พอเล่ด้านอื่นๆเลยเรากลับบกพร่องอยู่กับมาก นั่นเลย <laughs> บางที่นั้นเอาเท่าว่าไปช่วยเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของผู้อื่น เนาะเราว่าเอ๊ะมันไกลไปเนาะแต่นี่ส่วนรวมนี่อ่าเลยง่ายๆว่ามัสยิดนี่เนาะ อืมอันส่วนกลางแล้ว อ่าเนี่ย แล้วก็เป็นสุนนะส่วนมากแล้วเราต้องยอมรับเป็นว่าสุนนะที่หลักใหญ่ๆที่สำคัญนั้น เราก็บกพร่องปานนั้นเลย ไอ้สุนนะเล็กๆน้อยๆหรือมายังสุนัตนาสุนัตหลังอันนี้มันมันเบาๆเลยเนาะอ่าเป็นเรื่องส่วนตัวปานนั้น แต่นี่นบีสอนเอาไว้ว่าหลักการทำซอดะกอฮ์ทำบุญนี่พี่น้องแสดงว่าเริ่มจากตัวเราคนใกล้ชิดเนาะแล้วขยายไปทะยังเลยขยายไปขยายไปขยายไป อ่าแต่ถ้าหากว่า เออเอาเอาคนนอกอ่าแต่คนข้างๆอดเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจีฮารัมเนาะปะนั่นแหละ จีฮารัมตกนรกนี่หมายถึงกันนั้นแต่พอผิดแบบสุนนะนี่พี่น้องฟิตนะมันก็เกิดขึ้น อ่าเออทีหลังมันเละเพดอกจานเละหัวหญ้ามันกินกันเอาอะไรที่นั่น เสร็จที่นั่นไปกันยาวพี่น้อง แล้วเบอร์คนข้างนั้นไม่โทษกับเรานี่มันไม่โทษโรคไม่โทษชะโลกอ่าเราล่ะ มันรอบกันเรื่อยนี่พี่น้องอ่ะมันไม่โทษ ไม่โทษกะหายหายมาแล้วพี่น้อง ยืนหายมาแล้ว เนาะ เล่ที่เนาะมันจีรอบมาเพลือนี่นะพอรุงมาถึงเรายืนเก่งไงพอตัวโผล่เรายืนเนี่ยทัดนายพอตัวรื้อเรายืนเนี่ยนี่หาย เอ๊ะผมว่าไม่รอดรอบเหมือนกันเลยแต่ว่า ค่อยดีไป อ่าเอาสุนนะ มา มาเยียวยามารักษามาใช้ ถ้าถามว่านักมาพี่น้องนักกับนับสู้เหมือนกันแล้วนะ ต้องโต ผู้ชายเราพอคืนรักอีกแล้วนะแต่เป็นโบนิ้งมันขี้จำดูนะ <laughs> วันนั้นเลย เออเราทำตาไปยืนมันปีมันในครัวดูนะเนี่ยให้มันกินเลยอ่าเนี่ยเสร็จละพวกเราก็ดีพี่น้อง